หลังจากที่เราเขียนกฎนิวตันข้อที่2นะครับในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมหารด้วยเวลาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใช้กฎข้อที่2ของนิวตันในรูปแบบใหม่นี้นะครับในการวิเคราะห์ถึง ปัญหาต่างๆได้นะครับโดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวกับการชนนะครับซึ่งบทนี้เราก็จะพูดถึง การชนนะครับ เป็นหลัก นะเราจะเริ่มจาก กฎของนิวตันที่เราเขียนในรูปแบบของ การเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมนะครับหารด้วยเวลาก่อน เราสามารถที่จะเอาเวลานะครับซึ่งหารอยู่ฝั่งขวาเนี่ยนะครับคูณ ไปทั้งสองข้างได้นะครับก็คือ F คูณกับ delta t เท่ากับ delta p ปริมาณ F คูณกับ delta t นะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมนะครับปริมาณด้านซ้ายตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็นการดล นะครับภาษาอังกฤษก็คือ impulse การดลนี่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนะครับ จริงๆแล้ว การดลเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับกรณีที่เราทำการพลอตกราฟนะครับกราฟระหว่างแรงที่กระทำต่อวัตถุกับเวลานะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น เรามี ลูกเทนนิสนะครับที่ วิ่งมา จากด้านซ้ายนะครับจากซ้ายไปขวาสมมติว่าวิ่งไปทางนี้นะครับโดยที่ลูกเทนนิสสมมติว่ามีมวลนะครับเท่ากับ 0.1 กิโลกรัม นะครับอันนี้ตัวอย่าง แล้วลูกเทนนิส วิ่งไปทางขวานะครับอย่างเช่นด้วยความเร็วเท่ากับบวก5 เมตรต่อวินาที โดยที่เราบอกว่า ให้ด้านขวานะครับวิ่งไปทางขวาเนี่ยคือทิศทางที่เป็นบวก นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรา เข้าใจตรงกันนะครับว่าไปทางขวาเป็นบวกเพราะนั้นเวลาเขียน v เท่ากับบวก5เนี่ยมันแปลว่าเจ้า ลูกเทนนิส ลูกนี้นะครับวิ่งไปทางขวาอยู่เสร็จแล้วลูกเทนนิสเนี่ยอาจจะโดนไม้เทนนิสนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นเบสบอลก็อาจจะโดนไม้เบสบอลตีนะครับซึ่ง อันนี้อาจจะเป็นไม้เทนนิสนะครับ ซึ่งหลังจากที่มันโดนลูกเทนนิสตีแล้วเนี่ยลูกเทนนิสก็วิ่ง กลับด้านไปนะครับวิ่งไปอีกด้านหนึ่ง ซึ่งคราวนี้ ความเร็วก็อาจจะเปลี่ยนไปอย่างเช่นความเร็วแทนที่จะเป็นด้านขวานะครับบวก5เมตรต่อวินาทีเนี่ยอาจจะกลายเป็นด้านซ้ายก็คือลบอย่างเช่นลบ6เมตร ต่อวินาทีนะครับอันนี้เป็นความเร็วของลูกเทนนิสหลังจากที่โดนไม้ตี เสร็จแล้วมวลก็ควรจะเท่าเดิมนะครับเพราะว่า การที่ลูกเทนนิสโดนตีเนี่ยไม่น่าจะทำให้มวลมันเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เขียนกำกับไว้แล้วกันว่ามวลของลูกเทนนิสเนี่ยมัน คือเท่าเดิมนะครับ 0.1 กิโลกรัม ทีนี้ถ้าเกิดเราลองวิเคราะห์สถานการณ์นี้ดูนะครับ การที่ ลูกเทนนิสวิ่งไปทางขวา แล้วก็หลังจากที่โดนไม้เทนนิสตีเนี่ยมันวิ่งไปทางซ้าย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่เราบอกได้ก็คือมันเกิดการเปลี่ยนแปลงความเร็วนะครับ เพราะว่าตอนแรกความเร็วไปทางนู้นไปทางขวา นะครับ เสร็จแล้วโดนตีปุ๊บความเร็ววิ่งกลับมาไปทางซ้าย เพราะนั้นเกิดความเปลี่ยนแปลงของความเร็วแน่นอน เพราะนั้นก็จะเกิด delta V ใช่ไหมครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงความเร็ว ทำให้เกิดความเร่งนะครับ พอมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงความเร็วก็ทำให้เกิดความเร่ง เพราะนั้นก็จะมีแรงกระทำต่อ ลูกเทนนิส ลูกนี้แน่นอนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราวิเคราะห์ การเคลื่อนที่ด้วยกฎนิวตันที่เขียนในรูปของโมเมนตัมนะครับ เราก็จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัม ซึ่งก็ไม่มีอะไรเพราะว่ามันก็คือ v คูณกับ m นั่นเองนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราเขียน delta p ในกรณีนี้นะครับ delta p อย่าลืมว่าเดลต้าของปริมาณใดก็ตาม นะครับในฟิสิกส์เนี่ยมันคือปริมาณ สุดท้าย ซึ่งผมจะเขียนเป็นโมเมนตัม final นะครับโมเมนตัมสุดท้ายลบด้วยโมเมนตัมเริ่มต้น อย่างนี้ นะครับ ซึ่งสุดท้ายคืออะไร สุดท้ายก็คือสถานการณ์ หลังจากที่ ลูกเทนนิสโดนไม้เทนนิสตี เพราะนั้นสุดท้ายก็คือข้างล่างนี้นะครับ เพราะนั้นโมเมนตัมสุดท้ายคืออะไร โมเมนตัมสุดท้ายก็คือ mv สุดท้ายนะครับ v สุดท้ายก็คือลบ6คูณกับ m 0.1 เพราะฉะนั้น โมเมนตัมสุดท้ายก็จะเป็นลบ 0.6 หน่วยก็จะเป็นกิโลกรัมเมตร ต่อวินาที อันนี้เป็น PF นะครับ PI เป็นโมเมนตัมเริ่มต้นนะครับ มันก็คือ m คูณกับ v เริ่มต้น แต่ว่าเราต้องไปลบมันใช่ไหมครับก็คือลบ ด้วย 0.1 คูณกับ 5 เพราะนั้นก็จะลบด้วย 0.5 หน่วยก็คือเหมือนกันนะครับ กิโลกรัม เมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้ลบกันก็จะได้เท่ากับลบ 1.1 กิโลกรัม เมตรต่อวินาที นะครับ อันนี้บอกว่าการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมเนี่ยคืออยู่ในทิศลบนะครับ ทิศลบก็คือทิศไปทางซ้าย นะครับ ก็คือจะเป็นด้านขวาของสมการนี้ อะไรที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนะครับ สิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า impulse หรือว่าการดล นั่นก็คือแรงคูณกับเวลาที่อยู่ด้านซ้ายนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าแรงที่กระทำเนี่ยมันก็ต้องมีทิศเดียวกันกับ delta p เพราะว่าเวลาที่ไปคูณเนี่ยมันเป็นเวลาปริมาณสเกลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นทิศของ delta p ก็จะเป็นทิศเดียวกับ F ด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ทำให้เรารู้ว่าทิศของ F ก็คือทิศที่แรง มันกระทำต่อลูกเทนนิส แรงที่ว่าก็คือแรงตีนะครับ แรงที่ไม้เทนนิสกระทำต่อลูกเทนนิสเนี่ยก็ต้องมีทิศไปทางซ้ายด้วย เพราะมันเป็นทิศลบ เพราะว่า delta p บอกว่าเป็นทิศลบ นะครับแต่ปัญหาคือในกรณีทั่วๆไปเนี่ย แรงที่กระทำต่อลูกเทนนิสจากไม้เทนนิสเนี่ย มันเป็นปริมาณที่ไม่คงที่นะครับเพราะว่ามันก็จะมีช่วงที่ลูกเทนนิสเพิ่งจะกระทบ เส้นเอ็นบนไม้เทนนิสเนี่ยแล้วก็เส้นเอ็นก็อาจจะยุบไป นะครับเสร็จแล้วมันก็เด้งออกไปเพราะนั้นแรงที่ไม้เทนนิสกระทำต่อลูกเทนนิสเนี่ยส่วนมากนะครับส่วนมากก็จะเป็นแรงที่ไม่คงที่ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะ พยายามคำนวณจากอันนี้โดยตรงนะครับส่วนมากแล้วเราจะพลอตกราฟนะครับ ระหว่างแรงกับเวลา แรงกับเวลา อันนี้จะพลอตแรงเป็น บวกนะครับเพื่อความสะดวกแต่ว่าก็ให้ จำไว้ให้ได้นะครับว่าจริงๆแล้วแรงต้องอยู่ในทิศลบนะครับแต่ว่าเราพลอตให้เป็นในแกนบวกของกราฟอันนี้นะครับ ทีนี้ เวลาที่เราเขียน f delta t เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเราพลอตกราฟระหว่าง แรงกับเวลาเนี่ยมันก็อาจจะมีหน้าตา ประมาณอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่ ลูกเทนนิสกำลังกระทบกับไม้เทนนิสนะครับช่วงนั้นแรงอาจจะไม่เยอะแล้วก็ช่วงที่เส้นเอ็นของไม้เทนนิสเนี่ยมันโดนยุบไปมากที่สุดก็อาจจะเป็นช่วงที่ให้แรงมากที่สุดก็คือตรงนี้นะครับแล้วพอลูกเทนนิส เคลื่อนที่ย้อนกลับไปในทิศลบก็คือไปทางซ้ายเนี่ยมันก็ค่อยๆผ่อนนะครับที่สัมผัสกับเส้นเอ็นก็จะค่อยๆน้อยลงเพราะนั้นแรงก็จะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆจนสุดท้ายแรงเป็นศูนย์ นั่นก็คือกรณีที่ลูกเทนนิสไม่ได้สัมผัสกับไม้เทนนิสแล้วนะครับซึ่ง โดยทั่วไปแรงก็อาจจะพลอตได้ในรูปกราฟแบบนี้นะครับ การดลเนี่ย F คูณ delta T นะครับจริงๆแล้วเราสามารถหา การดล ได้จากพื้นที่ใต้กราฟของ F กับ T ได้ด้วยนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเราคำนวณหาพื้นที่ใต้กราฟ ซึ่งก็อาจจะง่ายหรือยากนะครับแล้วแต่ว่ากราฟที่เราได้มาเนี่ย มีรูปร่างหน้าตาอย่างไงแต่ว่าไม่ว่าจะหน้าตาอย่างไงถ้าเกิดเราสามารถหาพื้นที่ใต้กราฟได้นะครับ ในเนี้ยนะครับ พื้นที่ ใต้กราฟ ของ F กับ delta T เนี่ยมันก็คือ การดล หรือก็คือ impulse นั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเรารู้กราฟระหว่างแรงกับเวลานะครับแล้วเราสามารถหาพื้นที่ใต้กราฟได้เนี่ยอันนี้คือการดลซึ่งก็จะเท่ากับการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัม ของวัตถุของเรา โดยทั่วไปเนี่ยเราจะ หา ลักษณะของกราฟได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะนั้นปริมาณหนึ่งที่เราอาจจะพูดถึงก็คือ แทนที่จะ พยายามหาว่ากราฟจริงๆหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เราก็จะประมาณว่าให้กราฟที่เราพยายามเขียนเนี่ยให้เป็นกราฟสี่เหลี่ยมซะ นะครับ อันนี้แน่นอนว่ามันจะไม่เหมือนของจริงนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นการประมาณแบบหนึ่งนะครับ เราจะบอกว่า ให้กราฟ มันหน้าตาเป็นสี่เหลี่ยม นะอย่างเช่นเป็นอย่างนี้ โดยที่ สี่เหลี่ยมเนี่ยมันไม่ใช่ เส้นกราฟแบบของจริงแน่นอนนะครับ แต่ว่าเราจะทำให้มันใกล้เคียงของจริงมากที่สุด โดยที่เราจะเลือกสี่เหลี่ยม ให้ พื้นที่ใต้กราฟนะครับของสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟจริงๆของมัน นะครับ อันนี้เป็นการประมาณนะครับ การประมาณ ด้วยกราฟสี่เหลี่ยม นะครับ ซึ่งการที่เราประมาณด้วยกราฟสี่เหลี่ยมเนี่ยข้อดีของมันก็คือเราสามารถหาพื้นที่ใต้กราฟได้ง่ายกว่า นะครับ อย่างเช่นเราอาจจะบอกว่า ฐานก็คือช่วงเวลาที่ เจ้า ลูกเทนนิสกระทบกับไม้เทนนิสเนี่ย ก็คือช่วงเวลาช่วงนี้นะครับ อย่างเช่นเราอาจจะประมาณว่าอันนี้อยู่ที่อย่างเช่น 10 มิลลิวินาทีนะครับ ก็คือ 0.01 วินาทีเนี่ย เราก็สามารถประมาณได้ว่า ความสูงของ แท่งสี่เหลี่ยมเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ ความสูงเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า ค่าเฉลี่ยของแรงนะครับ ผมจะเขียนเป็น F แล้วก็ AVG ซึ่งก็ย่อมาจาก average นะครับ แน่นอนมันก็อย่างที่บอกไม่ตรงกับค่าแรงจริงๆนะครับ อย่างเช่นค่าแรงสูงสุดที่เป็นไปได้เนี่ยก็อาจจะมากกว่าค่าแรงเฉลี่ยที่เราคิดมาได้ แต่ว่ามันก็ให้ปริมาณบางอย่างที่เราสามารถ เอาไปคิดดูได้ว่ามันอยู่ในช่วงประมาณไหนนะครับ ซึ่งก็บางทีก็เพียงพอแล้วในการคำนวณ นะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้นะครับ เราบอกว่า delta P เนี่ย มีค่าเท่ากับลบ 1.1 กิโลกรัมเมตรต่อวินาที ซึ่งปริมาณนี้ ตามสมการนี้มันก็คือต้องเท่ากับการดลใช่ไหมครับ เพราะนั้นพื้นที่ใต้กราฟสีฟ้าซึ่งเราประมาณด้วย กราฟสี แดงที่เป็นแท่งสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ พื้นที่ใต้กราฟของสีแดงเนี่ยก็ต้องเท่ากับลบ 1.1 กิโลกรัมเมตรต่อวินาทีด้วย นะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถหาค่าเฉลี่ยของแรงได้นะครับ ซึ่งเราก็จะลองคิดดูตรงนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยของแรง นะครับ อันนี้เราจะ ไม่สนใจ ตัว บวกลบชั่วคราวนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่ายังไง F ก็ต้องเป็นลบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเรารู้ว่า F เนี่ยคูณกับ delta t ซึ่งก็คือแนวนอนของแท่งสี่เหลี่ยมเนี่ย 10 millisec นะครับ มิลลิวินาทีเนี่ยก็คือ 0.01 วินาที นะครับ ก็คูณอย่างนี้ อันนี้คือการดลนะครับ พื้นที่ใต้กราฟที่เราประมาณด้วยแท่งสี่เหลี่ยม ซึ่งอันนี้ก็จะต้องเท่ากับการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัม ซึ่งเรารู้จากข้างบนนะครับว่ามันต้องเท่ากับ 1.1 นะครับ อย่างที่บอกเครื่องหมายลบเรา ละไว้ก่อนนะครับ เพราะเรารู้ว่ามันเป็นเครื่องหมายลบเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังก็ได้ นะครับก็จะเป็น 1.1 กิโลกรัมเมตรต่อวินาทีนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราเขียน แรง เฉลี่ย แก้สมการนี้ออกมาก็คือเอา 1.1 เอาไปหารนะครับ มันก็จะได้เท่ากับ 110 นิวตัน นะครับอันนี้ก็คือหาแรงเฉลี่ย แรงเฉลี่ยที่ว่าก็คือแรงเฉลี่ยที่ ไม้ เทนนิสนะครับก็ทำต่อลูกเทนนิสนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 110 นิวตัน นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกอันนี้เป็นแรงเฉลี่ย ซึ่งก็คือเป็นการประมาณนะครับ ของจริง ตรง peak ตรงนี้นะครับ แรงที่กระทำสูงสุดจากไม้เทนนิสเนี่ยก็อาจจะมากกว่าก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีข้อมูลอื่นนะครับ เราก็สามารถ คำนวณได้ เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากรู้ให้ละเอียดมากขึ้น เราก็ต้องไปดูว่ากราฟสีเหลือง ซึ่งเป็นกราฟของจริงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งของจริงก็ อาจจะ คำนวณได้ยากนะครับว่าหน้าตาของกราฟเป็นยังไง นะครับ